สวัสดีครับแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกท่าน พบกับข่าวอัปเดตประจำวันที่ 6 เมษายน 2023 โดยขอเริ่มข่าวแรกกันที่ จริงปะเนี่ย เจอร์เกนคล็อปเคยเอ่ยปากชวนโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ให้ย้ายมาค้าแข้งที่ลิเวอร์พูล โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้สตาร์กองหน้าสโมสรบาร์เซโลนาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับสปอร์ตบิลสื่อชื่อดังในประเทศเยอรมัน โดยกล่าวว่าเจอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลซึ่งเคยเป็นอดีตเจ้านายเก่าของเขาสมัยที่เคยค้าแข้งอยู่กับสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ร่วมกันนั้น ได้เคยเอ่ยปากชวนตัวของเขา ซึ่งในตอนนั้นยังเป็นนักเตะสโมสรบาเยิร์นมิวนิกให้ย้ายมาค้าแข้งร่วมกันที่ลิเวอร์พูล แต่ในตอนนั้นตัวของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้คิดว่าเจอร์เกนคล็อปนั้นน่าจะพูดเล่น โดยบทสัมภาษณ์ของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ล่าสุดมีดังนี้ ผมยังคงจำเรื่องราวดังกล่าวนี้ได้ดี โดยในตอนนั้นสโมสรบาเยิร์นมิวนิกของผมนั้นพบกับสโมสรลิเวอร์พูลในศึกฟุตบอลออดี้คัพเมื่อปี 2017 และตอนนั้นตัวผมได้พบกับเจอร์เกนคล็อปซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลในเวลานั้น โดยเราทั้งสองคนเข้ามาทักทายกันตามปกติ ตามประสาคนที่สนิทชิดเชื้อกันเป็นอย่างดี และทุกครั้งที่เราสองคนพบกันนั้น เรามักจะพูดหยอกล้อกันอยู่เสมอ โดยมีบางช่วงบางตอนนั้นเจอร์เกนคล็อปได้เอ่ยปากถามผมตรงๆว่า เฮ้ โรเบิร์ต คุณไม่สนใจที่อยากจะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลร่วมกันกับผมบ้างเหรอ แน่นอนว่าคำถามนี้ของเจอร์เกนคล็อปทำให้ผมเกิดความมึนงงและสงสัยอยู่นิดหน่อย จากนั้นเราทั้งสองคนก็มองหน้ากันและหัวเราะออกมาด้วยเสียงอันดัง แน่นอนว่าในตอนนั้นผมคิดว่าตัวของเขานั้นพูดเล่น และการย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลนั้นก็ไม่เคยอยู่ในความคิดของผมเลยแม้แต่น้อย ดังนั้นพอที่จะสรุปได้ว่าเจอร์เกนคล็อปเคยเอ่ยปากชวนโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ให้ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลนั้นเป็นเรื่องจริงนะฮะ แต่ในตอนนั้นตัวของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้มองว่าเจอร์เกนคล็อปน่าจะพูดเล่นทำให้ไม่มีการเจรจาเรื่องการย้ายทีมในครั้งนี้แต่อย่างใดนะครับผม